ตอนนี้เช้า แปดโมงครึ่งที่เวียงจันท์นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนเดินชมเมืองเวียงจันท์ ว่าเวียงจันท์ปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ที่ทุกคนเห็นตรงหน้าเรานะคะ เป็นกรมที่ดินของนครหลวงเวียงจันท์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดิน อ่า ไปเรื่อยๆ ชมรอบๆเมืองระยะทางก็ไม่ไกลค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ตลาดเช้า <laughs> เออ ก็เลยถือโอกาสถ่ายวิดีโอไปให้ทุกคนดู อืม ใกล้ๆกรมที่ดินก็จะเป็นร้าน สวนสวนล่าหม้อไฟ อันเนี้ย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นร้านออกสไตล์จีนๆ ส่วน ด้านนี้ ด้านขวามือของเราเนี่ยค่ะ อันนี้เป็น โรงเรียนมัธยมศึกษา เออ เราอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่เป็นโรงเรียนนั่นแหละค่ะ นี่ป้ายอยู่ตรงนี้เนี่ยค่ะ ฝั่งขวาเป็นโรงเรียนนะคะ ส่วนด้านนู้น ด้านซ้ายเดี๋ยวให้ดู เป็นร้านที่แบบกำลังทำใหม่อ่ะ ทำเพิ่มอ่ะ สไตล์จีน น่าจะเป็นแบบของคนจีนอ่ะ เราคิดว่านะ ตรงนี้เหมือนกัน เป็นภาษาจีน ภาษาลาวกับภาษาจีนคู่กัน อืม นี่ค่ะ อากาศก็ ลมพัดเย็นๆนะคะ เย็นสบาย คนก็เดิน เหมือนกันกับเรานี่แหละ โซนนี้จะเป็นโซนเหมือนถ้าเทียบกับไทยก็คือเป็นโซนแบบ ศูนย์ราชการนะคะ เออ เหมือนเป็นศูนย์ราชการ เป็นโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีร้านค้ามีอะไรเอกชน บ้าง อันนี้ก็น่าจะเป็นร้าน อาหารมั้งคะ โยลี อืม โยลีเรสเตอแรนต์เออ ร้านอาหาร บี แอล เค ก็น่าจะเป็นร้านอาหารเหมือนกัน สีแดงๆนู่นนะคะ เห็นไหมอืม แล้วก็ข้างหน้าเราเนี่ยนะคะ เขากำลังก่อสร้าง ที่นี่แบบ ก่อสร้างสร้างตึกเยอะมาก ตึกใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นร้านขายของ แต่ส่วนใหญ่ร้านยังไม่เปิดนะคะ เวลานี้ ด้านขวามือของเราเป็นเขตก่อสร้าง ดูค่ะ ข้างหน้าเราตรงนี้จะเป็น เหมือนเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ เนี่ยค่ะ เอ ที เอ็ม ธนาคาร ธนาคาร ธนาคารนี้ ธนาคาร พัฒนาลาว ธนาคาร ร่วมพัฒนา เจ ดี บี เออ เป็นตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็เป็นที่รอรถเมล์นะคะ นี่ เห็นไหม ส่วนตรงด้านข้าง เป็นช็อป ช็อป อ่า สตูดิโออ่ะ อืม เป็นพวกแบบขายไอทีเนาะ ตรงนู้นเห็นไหมคะ เฮ้ย นะคะ ฝั่งนู้นนะมันอยู่ฝั่งนู้น อืม ฝั่งนู้นจะเป็นร้านขายของ โอ้ ตรงนี้ก็เป็น อะไรอ่ะ คูเพย์ เหมือนเป็น เอ ที เอ็ม เออ เอ ที เอ็ม อันนี้ก็ เอ ที เอ็ม อีกตู้หนึ่ง อืม แล้วก็ตรงนี้เป็นสโตร์ นี่เป็นร้านขายของค่ะ เออ เราจะเดินข้ามไปตรงนี้ อันนี้ คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติลาว โอ้ เขากำลังสร้าง สร้างตึกค่ะ ตรงนี้เป็นทุกคนเห็นต้นไม้ใหญ่ๆไหม ด้านขวามือของเราอ่ะ ให้ทายว่าคืออะไร ต้นไม้ใหญ่แบบนี้ก็คือกรมป่าไม้ค่ะ นี่ ตรงนี้คือกรมป่าไม้นะคะ ข้างหน้า ข้างหน้ากรมป่าไม้ก็คือต้นไม้ใหญ่มาก <laughs> อืม ข้างๆกรมป่าไม้จะเป็นร้านนวดนะคะ แล้วก็ ด้านซ้าย ด้านนู้น เดี๋ยวเราแพนกล้องให้ดูนะคะ เป็นร้านคนจีนอะ ร้านแบบ เออ ขายเครื่องดื่มอะ น้ำพวกน้ำมงน้ำหวานอย่างเงี้ย แต่ว่าเป็นร้านจีนอะทุกคน อืม แต่มันก็ มีความแบบพัฒนาขึ้นแบบเร็วมาก อันนี้ก็เป็น ร้านอาหาร นี่ค่ะ เป็นร้านอาหาร อืม รถไม่เยอะนะคะ ไม่ค่อยมีรถ เฮ้ย อันนี้เป็นแบบ ก๊อกก๊อกหมู เหมือนรถรับจ้างอ่ะ เออ ทุกคนดูตรงเห็นตึกใหญ่ๆไหมคะ ตรงนั้นนะคะ เขากำลังจะมาเปิด ร้านอาหารจีน นะคะ อืม คนจีนเยอะมาก ทุกที่คือคนจีน มีสามล้อ สามล้อแบบเก่า โอ้ เมื่อมีสามล้อแบบใหม่อ่ะ ก๊อกก๊อกอะไรสักอย่าง เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยจะเป็นร้านอาหารจีน ที่กำลังจะเปิดใหม่ ตึกนี้ใหญ่มาก แล้วก็เหมือน เป็น เราว่าน่าจะเป็นตึกของคนจีนอ่ะ เพราะว่าติดป้ายภาษาจีนแบบ ทั้งแถบเลย เนี่ยค่ะ เออ โอ้ ด้านนี้ เป็นจิตรกรรมฝาผนังอะ <laughs> น่ารัก เออ ดีเนาะ การที่เราแบบเดินแล้วมันได้เห็นอะไรแบบเยอะๆดี ถ้านั่งรถก็จะแบบอีกฟีลหนึ่งอะ อันนี้เป็นแยกสี่แยก น่าจะเป็นสี่แยกใหญ่ของเวียงจันท์ สี่แยกที่แบบใหญ่สุดแล้วอะ นี่ ตรงนี้ธนาคารกสิกรไทย อืม เนี่ยค่ะ ธนาคารกสิกรไทย น่ารักเนาะ ทรงแบบ ทรงตึกแบบน่ารักอะ เออ ดี น่ารัก น้องแมว โอ้ย น่ารัก อืม ข้างหน้า ตรงนี้เป็นกสิกรใช่ไหม เดี๋ยวเดินไปข้างหน้าอีก จะบอกว่าคือธนาคารอีกจ้า สีม่วง ให้ทายสีม่วง ไทยพาณิชย์ <laughs> ข้างหน้าเป็นไทยพาณิชย์นะคะ นี่ค่ะ ข้างๆกสิกรก็จะเป็นไทยพาณิชย์ แล้วก็ลงไปตรงนู้นดูนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู ตรงนู้นตึกสวยมาก คือแบบ น่าค่ะ อุ๊ย อยาก เดี๋ยวพาเดินลงไปอีกดีกว่า พาเดินไปดู ตรงนี้เห็นไหมอ่ะ เนี่ย นะคะ ตึกแบบอลังมากเวอร์ อืม แล้วก็เป็นธงคู่กัน อลังมาก พี่ถ่ายไหมไป สี่แยกตรงนี้นะคะ จะมีไฟแดงให้คนข้ามค่ะ นี่ไฟเขียวละ แล้วก็ข้ามได้ นี่เห็นไหม ดีอะเป็นสี่แยกใหญ่ ที่มีไฟแดงให้คนข้าม ว้าว ตรงนี้สวยจัง ตรงนี้คือตลาดเช้าเวียงจันท์นะคะ ตรงสี่แยกนี่แหละ ตรงเนี้ย คือตลาดเช้าค่ะ เนี่ยตึกเนี้ยคือตึกตลาดเช้า นี่อยู่ตรงสี่แยกเลยค่ะ เราต้องข้ามไปฝั่งนู้น ทุกคนคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ ตลาดเช้าเวียงจันท์แล้วนะคะ เป็นตึกนี้นี่เอง เนี่ยค่ะ เป็นตลาดเช้า เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูว่า ตลาดเช้าเวียงจันท์เนี่ยมีอะไรขายบ้าง เออ แต่ที่แอบดูก็คือมีเสื้อผ้าแฟชั่น น่ารัก อืม อยากเดินเข้าไปดู ว่าตลาดเช้าเวียงจันท์อะจะเป็นยังไง ไม่เหมือนห้างห้างนึงอะทุกคน แล้วดู ตรงนี้ เดี๋ยวเดินไปดูด้านขวามือตรงนั้นนะคะ เป็นตู้ เอ ที เอ็ม ทั้งหมดเลย แหมเหมือนเป็นห้างอะ แล้วก็ ซ้ายมือ เดี๋ยวเดินดูรอบๆก่อน ซ้ายมือตรงนี้เป็นตู้คีบตุ๊กตา เออ เหมือนเป็นห้างห้างนึงอะ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านขายเสื้อผ้านะคะ อุ้ยดูดี เออ นะคะ เป็นร้านขายเสื้อผ้า เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย อืม เสื้อผ้าเดี๋ยวเราคิดว่า ไม่รู้ราคาจะยังไงนะคะ แต่คิดว่ามันน่าจะถูกอะ อืม ไป เดี๋ยวพาเดินเข้าไปดูข้างในตลาดกันค่ะ อืม ว่าเป็นยังไง อ๋อ เป็นเสื้อผ้านะคะ อุ๊ย อันนี้สวยอ่ะ นี่ อันนี้เป็นเสื้อผ้า อุ๊ย สวยอ่ะ อืม ผ้าลาว สวย อืม ตรงนี้เป็นโซนเสื้อผ้า อ๋อ ตลาดเช้าก็คือแบบนี้นี่เอง ตอนแรกเราคิดว่าเป็นตลาดแบบ ตลาดโลคอลอ่ะ อ๋อ ที่แท้มันคือ อ๋อ ถึงบางอ้อแล้ว ตอนแรกนึกว่าตลาดเช้าคือตลาดแบบขายของกินอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ มันคือตรงนี้เหรอ อืมอืมอืม อืมผ้าสิ้น แบบผ้าสิ้น สวยมากอะ อืม ร้านขายผ้าสิ้น เป็นเสื้อผ้าเป็นของใช้ซะส่วนใหญ่นะคะ เออ อืม มีแต่ของใช้อ่ะ ไหนลองเดินโผล่ออกไปข้างนอกด้านนี้หน่อยสิ ว่าจะเป็นยังไง เหมือนห้างอ่ะ เหมือนห้างที่ไทยเลยทุกคน แต่เป็นห้างที่แบบ ไม่ค่อยมีคนเดินอ่ะ ห้างที่แบบ ยังไงอ่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน เออ อืม ก็เป็นฟีลเหมือนห้างที่ไทยนั่นแหละ อุ๊ย ดู ดูราคาสินค้า อืม ก็สินค้าจากบ้านเราแหละ แต่ราคาก็จะแรงกว่าบ้านเรานิดนึง อืม อ๋อ มันก็คือห้าง ห้างหนึ่งนี่เอง อ๋อ ข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นแบบตลาดของกินแต่เขาไม่ได้เปิดนะคะ อืม อ๋อ หายข้องใจละว่าตลาดเช้าคืออะไร สรุปตลาดเช้ามันก็คือห้าง อ๋อ get feel ทุกคนสรุปตึกนี้คือตลาดเช้า เราเพิ่งรู้ เราคิดว่าตลาดเช้ามันคือตลาดอะมาโดยตลอด หรือเรามาผิดที่เหรอทุกคน เฮ้ย ยังไง เราอยากไปเดินตลาดที่เป็นตลาดโลคอลอะ อืม เดี๋ยว เราจะไปถามคนที่นี่ดูแล้วกันว่าแบบ ตลาดที่เป็นตลาด ขายของกินน่ะ มันอยู่ตรงไหน <laughs> เออเราเข้าใจว่าตลาดเช้ามันคือ มันคือตลาด ขายของกินอะ ขอโทษนะคะแถวนี้มีตลาดที่เปิดตอนเช้าที่เป็นตลาดสดไหมคะ
ไม่จะอยู่ตลาด ฝั่งตรงข้าม
ฝั่งตรงข้ามนู้นอ๋อขอบคุณค่ะอ๋อเรามา
ตลาดถั่วดินถามเขาว่าเป็นตลาดถั่วดินแถวไหน
ค่ะขอบคุณค่ะ
จะมีอาหารสดขาย
ค่ะอ๋อสรุปเรามาผิดที่นะทุกคนอันนี้มันคือห้างเราต้องไปอีก ต้องเดินไปอีกอ่ะเออเดี๋ยวเราเดินไป ฝั่งนู้น เขาบอกว่าอยู่ฝั่งนู้น ทุกคน เมื่อกี้คือ เราถามคนท้องถิ่นนะคะเขาน่ารักมากเขาบอกว่าตรงนี้เป็นตลาดเช้าแต่ตรงตลาดที่เราอยากไปที่ขายของสดอ่ะเขาเรียกว่าตลาดขัวดินเออเขาบอกว่าให้เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย <laughs> เดี๋ยวเราตามที่เขาแนะนำแล้วกันเออ เออเราก็ว่าเกือบถอดใจแล้วนั่นเนี่ยดีนะเนี่ยถามคนท้องถิ่นโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่ตลาดโลคอลกัน อันนี้เรามาถึงตลาดขวาดินแล้วนะคะเดี๋ยวเราพาไปดู มะม่วงมะขาม มะม่วง ตรงนี้เป็นตลาดขัวดินเวียงจันท์นะคะ เดินเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ อ๋อตรงนี้เป็นขายของกิน
เขาดินในเป็นตอนนึงดีได้เป็น
อืม
ดินที่ใส่ละ
ข้าวขาหมูโอ้ ขนมไข่หงส์แบบลูกใหญ่มาก แล้วก็อันนี้เป็นปอเปี๊ยะ อาหารเวียดนามอ่ะ เขาบอกว่าเดินมาตรงนี้เดี๋ยวมันก็ทะลุเหมือนกัน เราจะเดินไป
โอ้เราจะเอาเมียไหมเหรอ
เอานี่ไง เดี๋ยวเรา เดินไปเป็นเพื่อนกันหน่อยนะคะ <laughs> เขาบอกว่าเดินมาตรงนี้ก็ ทะลุเหมือนกันอ๋อ ท่าดานี่ค่ะทุกคนถึงละตลาดขวาดิน เวียงจันท์อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เอง อ๋อตรงนี้จะเป็นโซนที่ขายเสื้อผ้าอืม มันเป็นเสื้อผ้าที่ขายส่งค่ะ แล้วเราพาไปดูว่า ในตลาดขัวดินอ่ะเขามีอะไรขายบ้างอุ้ยน่าตื่นเต้น ถ้าจะเป็นแบบของกิน ซะส่วนใหญ่ <laughs> ตอนนี้เวลา เดี๋ยว ดูก่อนนะคะ ตอนนี้เวลา เก้าโมงสี่สิบนะคะ วันที่สิบหกกุมภาพันธ์ นี่ ในตลาด อุ้ย ตลาดดูกว้างนะ ตรงนี้เป็นผลไม้ ขายผลไม้ อ๋อ มีผัก มีผลไม้ เออ ผลไม้ สองหมื่นห้าพันกีบ ตรงนี้เป็นโซนผลไม้ค่ะ ข้างหน้า เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู ข้างใน เฮ้ย เป็นตลาดอยู่แบบนี้ คนก็ยังเดิน ตลาดกันอยู่นะคะ อืม คนก็ยังมาเดินซื้อของกันอยู่ ขนาดสิบโมงกว่าแล้วนะคะเนี่ย อืม อ๋อ เป็นตลาดแบบนี้ ก็เหมือนตลาดโลคอลทั่วไปนะคะ มีผัก มีผัก มีผลไม้ อืม เดินไปดูให้หมดหน่อยสิ โอ้มะเขือเทศ มะเขือเทศห้าพันกีบ ก็น่าจะประมาณสิบบาทอ่ะ อืม ถ้าหกพัน หกพันสองร้อยก็เท่ากับสิบบาทเนาะ เพราะเราแลกมาหกร้อยยี่สิบ อืม อืม ข้าวโพด อืม อ๋อ หน่อไม้ สิบ สามสิบห้าพันกีบ เฮ้ย มีผัก อันนี้ผัก อันนี้ผักอีหยังค่ะ ผักกาดน้ำ ผักกาด อ๋อ สลัดน้ำ ผักกาดน้ำนะคะ อันนี้ผักกูด นี่ผักกูด ผักกาดน้ำมีใครเคยกินไหมอ่ะ เออ นี่ผักกาดน้ำ อืม ตรงนี้เป็นโซนแบบขายปลา ขายปลา อืม ขนมปังใหญ่ ดูดิ ขนมปังใหญ่ๆ แล้วเขาก็ทาเนยแล้วก็ใส่ นมข้นอ่ะ เออ ขายแบบนี้เลย ตรงนี้เป็นโซนแบบของสดอาหารสดนะคะ อืม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบขายเสื้อผ้าของใช้ เฮ้ย อันนี้ลูกอะไรอ่ะ เราขอเดินไปดูหน่อยนะคะ อันนี้คือลูกอะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ มันคือมะอึก มะอึกแบบลูกใหญ่ๆอ่ะ ทุกคนดู ไม่เคยเห็นลูกมะอึกใหญ่ขนาดนี้ ลูกใหญ่มาก อย่างกับลูกท้ออ่ะ โอ้โห ส่วนใหญ่ที่มาเดินตลาดนี้ก็จะเป็นคนท้องถิ่นนะคะ เออ เขาก็จะมาซื้อของไปทำกับข้าวกัน อืม อืม
นะฮะ แกงเน่าเหรอ
ตลาดขัวดิน เออ โอ้ อันนี้ผักอะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้โหระพาเหรอ อ๋อ ใช่โหระพา อ๋อ มีเทาด้วย นี่ เห็นไหม สไลด์น้ำจืดค่ะ อันนี้ อืม มันคือสไลด์น้ำจืด
มันเขาก็ขายบ่เบิด
อืม มีผัก มีแบบถั่วฝักยาว อันนี้เขาน่าจะปลูกเองที่ ที่ประเทศลาวนี่แหละค่ะ อืม ถั่วฝักยาว ถั่วปี
เอาเรื่องกับอันนั้น ใครจะว่าความหมาย
อืม หมดแล้วค่ะ ตลาดขัวดิน ก็มีประมาณนี้ เราอาจจะมาสายอะ เออ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะพาทุกคนมาดูตอนเช้าๆนะคะ ตลาดอาจจะคึกคักมากกว่านี้ อืม
I love you.